สวัสดีครับนะครับ ผมจ่าออโต้นะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ถามมาครับ เรื่องการผ่อนผันทหารเนี่ย มีลำดับขั้นตอนและมีผ่อนผันอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ หากคนที่จะทำการผ่อนผันเนี่ยนะครับ ท่านต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ หากท่านจะเกณฑ์ในปีหน้าเนี่ยกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยท่านต้องทำเรื่องผ่อนผันแล้วเสร็จแล้วนะครับ ในการผ่อนผันจะมีหลายลักษณะนะครับหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือผ่อนผันในเรื่องการเรียนนะครับ หากเกิดท่านผ่อนผันครั้งแรกนะครับ ให้ท่านทำเรื่องกับทางมหาลัยนะครับ ทางมหาลัยก็จะรวบรวมรายชื่อนะครับ ส่งไปยังสัสดีจังหวัดนะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ เมื่อถึงวันคัดเลือกเราก็จะไปทำเรื่องผ่อนผัน แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของคนที่เคยผ่อนผันมาแล้วนะครับ ท่านจะมีใบผ่อนผันอยู่ในมือนะครับ ใบนั้นนะครับ มันจะเป็นสัญญาปีต่อปี ซึ่งท่านต้องไปยื่นในที่คัดเลือกของทุกปีนะครับ อายุสุดท้ายของคนที่ผ่อนผันก็คืออายุ 26 ถ้าเกิดว่าเลย 26 มาแล้วรายชื่อของท่านจะถูกดีดออกทันทีนะครับ หากใครที่ไปเรียนอยู่ต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศก็ตามแต่ ให้ท่านติดต่อกงสุลครับ หรือว่าสถานทูตประเทศไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ท่านจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่าผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ หากใครสงสัยครับ อยากสอบถามเรื่องใด สอบถามได้เลยสวัสดีครับ Go.